พ่อลดความเร็วพ่อบอกว่าให้ลดความเร็วอยู่อะถ้ามีป้ายสโลว์ให้ลดความเร็ว
รถ เอาจริงมา
แม่ช่วยด้วย อ้าวนี่นั่งกับแม่เหรอ
นั่งหน้าแล้วหันมามองพ่อไง
เหรอ
ใช่
ตื่นเต้นอะทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยอะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน
ใกล้ไป
พ่อสู้ไหม
อ่ะสู้แล้วลี่อย่าสู้เปล่า
ชู
ไป
อุ้ยใกล้ถึงแล้วอ่ะ ไม่ให้แม่
เหรอ
อยู่กับลี่สามเหรียญอ่ะ
เข้า
อาลีหยอด คนละหนึ่งเหรียญตอนนี้
แล้วรอสามนาที
ใช่เดี๋ยวพ่อจะหยอดก่อนแล้วก็รอสามวิ หนึ่ง
หนึ่ง สองสามไป
อ่ะเดินเข้าไป อ่ะตาบรี่บ้าง
น่ากลัวแล้วเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
ของแม่ปีนไม้ไผ่เข้ามา
เอาไม่ไปเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ไม่ต้องรอสามวิเหรอ
ไม่ต้องแม่ วี ไอ พี
อ๋อ
เอ๊ะถ้ามีป้ายสโลว์ให้ลดความเร็ว
เอาจริงมา
จริงเนี่ยพ่อห้ามห้ามไม้เซลฟี่พ่อหนูหุบได้ไหมอ่ะเขาบอกว่าห้ามไม้เซลฟี่
อ๋อได้ได้ได้
โอเคทุกคนตอนนี้เราตื่นเต้นมาก คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยเด้อทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ไปเรื่อย
อีกสามสิบเมตรถึงจุดถ่ายรูปอ๋อเขาจะถ่ายเราไง
ๆตรงนี้เหรอ
ใช่ อ้าวไม่มีใครสอนขับเลยเหรอเอารางที่สามได้ไหมหนูกลัว
รีบมา
พี่ต้องอยู่ข้างหน้าเหรอ พี่หนูอยู่ตรงไหนอ่ะอย่างนี้เหรอ
ตรงนี้นะครับ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
ไม่ได้วางไม่ได้
พ่อมาเร็ว พ่อตรงนั้นให้เบรกนะเบรกตรงไหนอะ
แล้วเท้าพ่อไว้ไหนอ่ะ
เอาไว้ มา
เข็มขัดยังหลุด
เต้นมากเข็มขัดละเจ้า
ไหนดิแล้วเบรกยังไงอ่ะ
เบรกตรงไหนอะ เบรกตรงไหนอะ
พี่ พี่เบรกยังไงพี่
เบรกยังไงอะ
ไหน
หนูกลัวว่าพ่อจะเบรกไม่
วิธีการเล่นคันโยกด้านข้างสองฝั่งนะครับ เหมือนกันครับมันจอดอยู่แล้วครับ ลูกค้าดันนะครับดันไปด้านหน้าคือรถไปนะครับ มันเร็วเกินไปลูกค้าก็ถอยคือชะลอถ้าปล่อยมือคือมันหยุดมันจอดนะครับ ตอนลูกค้าลงไปห้ามหยุดห้ามจอดครับดันไปได้ตลอด
ตอนนี้เขากำลังอธิบายให้พวกเราฟังอยู่
อ้าวดันไปแล้วครับ
ไปไหนนะ
ให้เบรก
อย่างนี้ครับดันคือไปนะครับมันเร็วเกินไปเราก็ถอยนิดนึงครับ
ตอนนี้เขียนว่าเบรกเหรอ อ้าว
ถ้าเราปล่อยคือจอดนะครับ
อ้าว
จับข้างเดียวก็ได้แม่ถ้าแม่ถือกล้องอยู่อะ
พ่อจับสองข้างนะหนูกลัว จับสองข้างได้ไหมพ่อ
ลูกค้าห้ามจอดนะครับดันเลย
ห้ามจอด
ไป ยาฮูบอลลี่ไหลแล้ว
สา
ว้าว ว้าว ว้าวบอลลี่ว้าว วิวเบอร์รี่พ่อไม่เบรกเลย
พ่อมีป้าย slow นะพ่อต้อง
พ่อไม่เบรกไหน slow อยู่ไหนอะ
พ่อป้าย slow
ไหนอะ
เออเมื่อกี้
ยู
พ่อป้าย slow
โอเคพ่อ slow แล้วโอ้ยห้ามหยุดห้ามหยุดเบอร์รี่ โอเค อ้าว อ่ะพ่อเบรกให้พ่อเบรกให้
พ่ออย่าเบรกพ่อบอกเขาบอกว่า
อ่ะตกลงกูเลยที่เบรกเนี่ย
เขาบอกว่าห้ามหยุดก็หนู
อ่ะห้ามหยุดห้ามหยุดไปแล้วเบอร์รี่ เบอร์รี่ไปแล้วพ่อจะจับให้
พ่อพ่อไม่พ่อจับสองมือ
ยาฮู
ลดความเร็วพ่อลดความเร็ว
ลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
ลดความเร็วนะ
ยาฮู ลดแล้วอ่ะไปตา
พ่อลดความเร็ว
ลดแล้ว
เขายังบอกว่าให้ลดความเร็วอยู่อะ
ลดแล้วลดแล้วโอเคอ่ะ
ลดความ
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยไหมปล่อยแล้ว
slow แม่ แม่พ่อแม่มาแล้วพ่อพ่อไป
มันมันมันไปมันมันเบรกของเองนี่
อ้าวอ้าวช่วยด้วย อ้าว ช่วยด้วย
มันเบรกเองลูก มันเบรกเอง
ทำไมมันเบรกอ่ะ
เดี๋ยวแม่ดูแม่ ดูแม่
ไม่รู้ไม่รู้
นี่นี่เขาเขาเขาบอกว่าเราเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้ว
พ่อเขาบอกว่าให้ตอนนี้พ่อจับก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่เขาเขาเขาพาเราไปแล้วลูก
เออจับก่อนพ่อจับก่อนพ่อจับก่อนเขาให้ปล่อยมือตรงนั้น
เหรอ
พ่อเมื่อกี้นี่ชูสองนิ้วด้วย ตอนที่เขาถ่ายรูปอ่ะ
จริงป่ะ
จริง พ่อปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
ดันมังหน้าดันมังหน้าเลย
ไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยอ่ะ
ยาฮู มาขอดูแม่หน่อย
หนูให้พ่อปล่อยมืออ่ะพ่อไม่ปล่อยอีกแล้วอ่ะ
จ้าพ่อปล่อยแล้วลูกนี่ตอนนี้แม่กำลังตามหลังเรามา แม่อยู่ไหนเอ่ยแม่ โอ้ เป็นไงตื่นเต้นไหมลูก ตอนนี้เราเขาพาเรากลับแล้วนะมันหมดรอบแล้วลูก โอ้เบอร์รี่ เบอร์รี่ตื่นเต้นนะ <laughs> เดี๋ยวเราเล่น zipline กันไหมลูกทุกคนครับเมื่อกี้เบอร์รี่กรี๊ดอย่างหนักเลยซึ่ง coaster นี่มันแรงมากๆเลยนะครับมันเป็นทางลงเขาอ่ะแล้วก็
ก็พ่อเร็วเกินอ่ะ
สนุกมากๆเลย <laughs> รู้สึกว่าเบอร์รี่เกือบร้องไห้แต่เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวดูแม่ของพวกเรานะครับนี่แม่รักตามมาแล้วเดี๋ยวดูกันนะว่าแม่รักตามมายัง โอ้ แม่รักอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นแม่รักเลย แม่รักกำลังตามมาตอนนี้ก็สลิงอ่ะกำลังดึงเราขึ้นไปนะครับคือมันมันหมดรอบแล้วเขากำลังดึงเราขึ้นไปนี่ไง เห็นไหม
มันน่ากลัว
หืม
มันน่ากลัว
อ๋อน่ากลัวเหรอ
ใช่
โอ้โหดูดิดูพี่ๆเขาดิ โหพี่เขาแบบว่าเล่นสนุกอ่ะ
<laughs> แม่ แม่ยังอยู่ไหม
อยู่แม่แม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าแม่สนุกอ่ะโฮ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะแม่สนุกอ่ะ
เสร็จแล้วไป วี อาร์ ต่อดีกว่าไหมวี
หรอ
อาร์ ไอ้นี่
เฮ้ยยังอยากเล่น coaster อีกรอบนึงอยู่เลยอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าหนูเอ้ยเอาพอแล้วพอแล้วหนูไม่เอ้ย
จริงเหรอ zipline ไหม zipline ไหม
เอา zipline zipline
เออเออ zipline zipline
zipline เสร็จ วี อาร์ นะ
ได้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  zipline เสร็จ วี อาร์โอ้โหดิพี่เขาซิ่งซิ่งอ่ะ
อุ้ย ซิ่งสายฟ้า
ใช่ซิ่งสายฟ้า ซิ่งแบบอินเตอร์ดี drifting เลยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงแม่กรี๊ดสนั่นลั่นทุ่งเลยอ่ะ
โอ้มันยังจะมี curve นิดนึงอีกด้วยนะ
แต่เขากำลังพาเราไปหนูไม่ต้องกลัวนะลูกอ่ะหนูจับไว้ คือมันมันหมดความเร็วลูกที่เขาพาเราไปเรื่อยๆ
พ่อรู้ป้าจะถ่ายรูปตรงไหน
นี่ไปรีบปั่นจักรยานไหมลูก
อุ้ย ฮะ
<laughs> ปั่นจักรยานกันไหม
ปั่นจักรยาน
เอาวะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเรา zipline ก่อนแล้วก็ปั่นจักรยานเนาะ
ปั่น ปั่นจักรยานลอยฟ้า
โอ้โห ไป
ทิปบล็อกไหมให้
เฮ้ยพ่อไปช่วยถ่ายแม่กัน
ให้ติปกลับไป
ไปช่วยถ่ายแม่กัน
อ่าช่วยถ่ายแม่กัน
มามามาเรามาถ่ายแม่กัน
มาถ่ายแม่กัน
เดี๋ยวไปดูความรู้สึกแม่กันดีกว่าครับ
รู้สึกยังไงอ่ะ
เป็นไงแม่
เก่งอ่ะแสดงว่าแม่ขับรถได้ไง
อ่ะอันนี้มันมีรางแต่ว่า
แล้วเสียงแม่ดังลั่นทุ่งเลยนะ
ขนาดไม่ค่อยสบายเนี่ย
<laughs> ไป
ไปปั่นจักรยานดีกว่า
ไป zipline กันแม่
เอ้ยไปปั่นจักรยานก่อน
อ้าว
จริงเหรอ
ขาสั่นอ่ะ
เฮ้ยมันได้อีกเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยมาดูรูปกัน
พ่อ
ฮะ ฮะ
มันยังเหลืออยู่คนละหนึ่งอ่ะ
ก็เล่นเฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เราเขาเขาเขาละรอบเพราะว่าเหรียญเหรียญเหลือ
เดินแป๊บนึง
บลลี่นั่งกับแม่แม่ดีกว่าบลลี่
เฮ้ย แม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดแชร์ตะไคร้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบาย